อีกหนึ่งเรื่องที่พูดกันบ่อยๆมากเลย แล้วก็ลุงตู่เนี่ยโดนกระหน่ำเรื่องนี้ก็คือการที่ลุงตู่เนี่ยไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจครับพี่อีท
โอ้โห
ครับ
ถ้าไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยส่งออกเราจะเพิ่มขึ้นไหม
อ๋อใช่ส่งออก
ถ้าไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจะคิดนำเอาการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ อืม
มาฟื้นฟูประเทศไหม
อา
ถ้าไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
จะสร้าง EEC ขึ้นมาเพื่อดึงการลงทุนจากต่างประเทศไหม
อ
ถ้าไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเราจะมีเงินทุนสำรองเป็นอันดับ
ืม
14 ของโลกและมีเงินเยอะจนถึงขนาด IMF คิดจะมากู้เราไหม
นี่ไง
ไม่ใช่เราไปกู้เขานะเขาจะมากู้เรา
เขามากู้เราอ๋อ
แล้วเรื่องของทองที่เรามีมากที่สุดในอาเซียนล่ะ
อา ครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจเราดีหรอกเหรอ
อืม
และในขณะเดียวกันหลังจากที่โควิดมันอ่อนตัวลง
ครับ
ก็มีคนเขาบอกว่าประเทศไทยนี่แหละที่จะฟื้นจากเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วประเทศในกลุ่มเอเชีย ที่จะ ฟื้นออกมาเป็นบวกในปี 66 นี้
ครับ
มีจีนกับไทย
อืม
อันนี้เหรอคนทำเศรษฐกิจไม่เป็น
เออ
ถ้าคนทำเศรษฐกิจไม่เป็นจะมีคนมาลงทุนเยอะขนาดนี้ไหม
ครับ ครับ
ส่งออกจะเติบโตไหม
อืม
GDP จะเติบโตเป็นบวกไหม
ครับ
จะรักษาเงินเฟ้อให้เป็นหลักเดียวได้ไหม
อืม
นะ แล้วก็การท่องเที่ยวจะเติบโตได้ขนาดนี้ไหม
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้คือความสามารถของลุงตู่ที่พวกเขาดูถูกว่าเป็นรปภ.ขับเครื่องบิน
อืม ขับเครื่องบินนะครับแล้วก็
ซึ่งถ้าเราคิดว่ารปภ.ขับเครื่องบินได้ดีขนาดนี้
ทำไม่เป็น ครับ
เราคงต้องไล่กัปตันออกแล้วล่ะค่ะ
นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ใครก็ตามที่บอกว่าลุงตู่ดูแลเศรษฐกิจไม่เป็นเนี่ย
อืม
มันเป็นการพูดด้วยวาทกรรมที่บิดเบือนความจริงมันไม่ตรงกับความเป็นจริงข่าวอย่างนี้ฟังแล้วเนี่ยมันก็บาดหูบาดตาบาดใจว่า
นั่นน่ะสิครับ
ทำไมถึงมีอคติรุนแรงขนาดนี้ทำไมอิจฉาริษยาขนาดที่เรียกว่า
ครับ
มองความจริงไม่ได้เลยเหรอเราอยากจะมองว่าถ้าคุณชมลุงตู่ไม่ได้อย่างน้อยที่สุดคุณก็หุบปากแต่ไม่ใช่มาสร้างวาทกรรมบิดเบือนว่าลุงตู่
อา
จัดการเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้
ไม่ได้อืม
ลุงตู่นะ
ครับ
จะเก่งเศรษฐกิจหรือไม่เก่งก็ไม่รู้แต่ลุงตู่รู้ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นจะต้องคุยกับใคร
คุยกับใครอา
ลุงตู่คุยกับอุตสาหกรรมแทบทุกภาคส่วน
ครับ
ลุงตู่นั้นจัดคณะกรรมการขึ้นมาเป็นสบส
อืม ครับ
ประกอบไปด้วยเหล่าบรรดานักธุรกิจนักวิชาการทางด้านเศรษฐกิจและในขณะเดียวกันก็มีข้าราชการอย่างเช่นข้าราชการสภาพัฒน์ที่เก่งเศรษฐกิจ
อืม อือฮึ
เขามาร่วมมือกันและในที่สุดแล้ว
อืม
วางแผนเศรษฐกิจของประเทศไทย 20 ปีด้วยวิสัยทัศน์
ครับ ครับ
และในขณะเดียวกันนั้นก็เลือกว่าประเทศไทยนั้นจะเป็น
อืม
Creative Economy
ครับ
เป็นเศรษฐกิจบนฐานของความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เน้น ICT ก็คือเรื่อง
อืม
Innovation Creativity และ Technology นะคะ
อื ม
เลือกด้วยว่าจะทำอุตสาหกรรมอะไรบ้าง
ครับ ครับ
เช่นเรื่องการเกษตรเรื่องการแพทย์เรื่องการท่องเที่ยว
อืม ครับ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ IT
อื
มีหนำซ้ำยังมีความพยายามในการที่จะแปลงซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
อา
ให้เป็น economic power พูดง่ายๆก็คือว่าพลังละมุนนะคะซึ่งประกอบไปด้วยทุนทางวัฒนธรรมทุนประวัติศาสตร์อาหารการกินต่างๆนานา
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แปลงให้มันเป็น ทุนทางด้านเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ ครับผมนะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น economic power นี่หรือ
เออ
คนที่ไม่เป็นทางด้านเศรษฐกิจ และคนที่บอกว่าประเทศไทยจะลงเหวเนี่ย
ครับ
กรุณานะคะลองเอาผลการประกอบการของคุณเมื่อปีที่แล้วมาโชว์หน่อยสิ
อา
ถ้ามันลงเหวจริงเนี่ยคุณต้องเจ๊ง
ครับ ครับ
แต่เห็นว่าคุณกำไรมากมายมหาศาลยอดขายก็เยอะแยะ
อืม ใช่
ขณะเดียวกันข่าวก็ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ว่าคุณเองนั้นเนี่ยเตรียมกำลังจะขึ้นโปรเจกต์อีกมากมายก่ายกอง
ครับ ถูกต้อง
ถ้าประเทศไทยจะลงเหวแล้วคุณเป็นนักธุรกิจที่มีความชาญฉลาดและวิสัยทัศน์ คุณจะลงทุนหาพระแสงด้ามง้าวอะไร
เออนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะลงทุนด้วยโครงการมากมายก็แปลว่าคุณต้องมองว่าประเทศไทยมีความหวัง
เออ เออแล้วก็พัฒนาต่อไปได้
เพราะฉะนั้นคำว่าประเทศไทยจะลงเหวไม่ใช่แต่พวกคุณต่างหากล่ะ
อืม ครับ
ที่จะลงเหวเพราะไล่ลุงตู่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่ไปจะเด็ดหัวลุงตู่ก็เด็ดไม่ได้จะรื้อนั่งร้านก็รื้อไม่ได้สุดท้ายเขาก็ฉายภาพนั่งร้านที่ขี้โกงในสมัยจำนำข้าวมาให้เราดู
ครับ โอ้โฮน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับ
ว่างูก็ไม่พ้นคอ